อยากรู้ว่าแดนเซอร์ผู้ใด เคยหรือบ่เคย อันนี้น้องลอล่า อันนี้คือน้องทองใส โอลา โอ น้ำใส มองดูหน้าดูตาใสใส มองดูหน้าดูตาข้างล่างก็ใสใส ใสละหม่องสิเบิ่งอะ อันนี้นะครับ ลูกหนึ่ง อันนี้ผู้สาว เปรียบเทียบ ลูกหนึ่งเต้นจังซี่ ผู้สาวเต้นจังซี่ เด้อนางดือ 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 เด้อ เด้อนางดือ เฮ้ย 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 ผู้สาว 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 จำสับสนบ่ซุมนี่ เดี๋ยว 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 ผู้สาว ผู้สาวสันที่นี่ มานี่ จังซี่ล่ะ มันเคย มันสาวให้มันสาว ได้บ่สาว ฟังใหม่ครับพี่น้อง ฟังใหม่ ลูกหนึ่ง ผู้สาว เข้าที่ ระวัง อ้าว อย่า ลูกหนึ่ง เอาไปทำไมตุ๊ตะ ลูกหนึ่งผู้สาว เด้อนางดือ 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 เด้อ เด้อนางดือ อันนี้พี่น้องก็เห็นไปแล้วนะครับ ลูกสาม ลูกสี่ บาดนี้ เด้อนางดือ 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 เด้อ เด้อนางดือ ผัวป๋า หาผัวใหม่ เด้อ เด้อนางดือ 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 เด้อ เด้อนางดือ นับผัวบ่ได้ นับผัวบ่ได้ เด้อนางดือ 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 เด้อ เด้อนางดือ และแล้วในที่สุดเขาก็สมสารมหาเมธา เด้อนางดือ เด้อนางดือ เด้อ เด้อนางดือ เสนา คนเฮ็ดสวน คนเฮ็ดสวนเนี่ยนะ เอายา สู้เขาเด้อป๋าเด้อ